สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านครับ กลับมาพบกับผม มดิษพรามเอกราช บุญอาจอีกคือเก่า มื้อนี้ก็ได้นำเอาคลิป สู่ขวัญ เรียกว่าสู่ขวัญนาคในยุคสมัยใหม่ เนื่องจากว่าลูกหลานซุมื้อนี้ก็ส่วนมากก็บวชบ่กี่มื้อกี่วันเนาะ7 มื้อ 9 มื้อ 15 มื้อ อย่างเก่งกับพรรษาหนึ่งนั่นคือของแท้เติบสวยสมัยนี้ นะครับเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าบวชบ่ดลนะ ที่มีเนื้อหาใจความเรื่องมีสาระที่สอดคล้องจังใด ให้มันเข้ากับ ชีวิตจริงๆนะ การลองฟังเบิ่งนะครับเป็นการ ปรับปรุง เนื้อหาใหม่ ถ้าคิดว่า ฟังแล้วคือ ฝากพี่ฝากน้องเอาไป ท่องไปบนเพื่อนำไปใส่ต่อไป เชิญรับชมรับฟังครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ ศรี ศรี ไชยมังคลาชัยยาสวัสดีอเนกชัยศรี ไมตรีจงมีแก่เจ้าภาพตลอดทั้งพี่น้องปองปายทั้งเจ้านายยศใหญ่ ชาวไพรฟ้าอาณาประชาชนฝูงคนทั้งหลาย ทางตายาย เท่าแก่ได้เผยแผ่แห่งบุญมาอุดหนุนการบวช ได้ผนวชเป็นพระสงฆ์ตกลงใจในมือนี้ เป็นดิถีแห่งมหา มงคลทุกคนได้มาร่วมรวมพลัง กำลังใจใส่ซองให้เห็นปองมาค่าเกิดปัญญาในพระพุทธศาสนา ได้ศรัทธา เกิดก็ได้เป็นนอพระพุทธเจ้าจึงได้เล่าพี่น้องทั้งเพื่อนพ้องมิตรสหายมาคนควายในงานนี้ จึงได้จัดบายศรีสู่ขวัญนาคเมื่อเจ้าสิได้พรากจากแม่มารดา จากเคหา ของพ่อแม่จากเฒ่าแก่และวงวานจากการงานที่เคยอยู่ จากเจ้าผู้เคยลาผิดชอบในคำตอบคือความกตัญญู พิจารณาดูรอบคอบแล้วใจเปิดแผ่วอยากบวชแทนคุณ บุญน้ำนมของผู้เป็นแม่นับตั้งแต่เจ้าคลอดออกมาทางบิดา ก็สมซื่น ดีใจลื่นเหลือหลายทั้งตายายและพ่อแม่นับตั้งแต่มือนั้น ลานเท้าเอ้ย สิเปิดเผยให้หู เพิ่นอุ้มสู่ฟุ้มฝากหักเจ้าดีแท้แท้ บ่แปร ปิ่นแต่อย่างใด นับแต่ใดเจ้ามาเกิดในอุทร ยามสิกินสินอนแม่อาวรนำเจ้าของได้ดีหาเขาเอามาบำรุงแม่ คงสิถึงลูกแท้สมบูรณ์ทวนทวน ไปฝากขันกะพ้องนั้น อยู่โรงพยาบาลบ่ได้ย้อนพ่อสื่อของฝากตอนสะอ่อนแท้อยู่บ่ไหว พอฟูมไฟเหลือล้นสร้างกุศล อยู่บ่วันลูกของพ่อนี่สำคัญ ทุกคืนวัน แม่ทองโยสอนโออยู่บ่เศร้า เตรียมเข้าของเครื่องใส่ผ้าผ่อนแนวใดพร้อมทั้งของปัจจัยไล่มาหาไว้ โรงบาลใดดีแท้ บริการหายห่วงบ่มีห่วงดีดี มีให้แม่นสู่แนว ว่าแต่ลูกเกิดแล้วปลอดภัยหายห่วงล่วงลุลาบใด ถวายให้แม่นสู่อัน นับตั้งแต่มือนานขยันเมืองนอนแงงแม่หักแพงบุตรตาแม่นบ่มีไล่เว้น เจ้าได้เห็นเจ้าได้หู แม่เอ็นดูทุกเสาคำอุปถัมภ์ลูกหลา จนได้ ใหญ่มา พัฒนาการเข้าโรงเรียนได้เขียนอ่านแม่จัดการอยู่บ่แพ้แค่เจ้าอยู่บ่ถอย ตั้งแต่เจ้ายังน้อยจนเติบใหญ่โตมาหูภาษาของคนส่วนแล้วนอเท่ามันถึงเข้าแล้วบัดนี้ สร้างความดีบรรพจิตอุปสมบททดแทนคุณพ่อแม่เจ้าสิดีแท้แม่นแน่นอน ตามขั้นตอนของเจ้า ลูกผู้ชายนี่จังแม่นเข้าสู่แดน กาสาวพัดแล้วบัดนี้กุศล ล้นลื่นทวี สมศักดิ์ศรีเจ้าแล้วเสียงแซวแซวมาห้องโหโอเอาขวัญแห่งเจ้ามาเข้าสู่คิง เจ้าอย่ามิดอิงติงยามขวัญมาให้เจ้าตื่นให้เจ้าซื่นพ่ออย่ารอสาอยู่นาน อย่าสำลานมัวเล่นกลางทางสายอยู่เจ้าอย่าได้อูดอูนอนคู่ให้ตื่นมา ว่ามาเยอะขวัญเอ้ย ขวัญเจ้าไปอยู่กำหนแห่งทางใดขวัญเจ้าลงไปไทยเที่ยวเพิ่นทางบุญขวัญเจ้าไปทางพูนทางลาวหรือพม่ามาเลเซียไฟไต้เขมรนั้นให้ดันมา ว่ามาเยอะขวัญเอ้ย ขวัญเจ้าไปอยู่ห้องหอพางทางใดหรือเจ้าไปมหาลัยบ่มาทางพี่หรือเจ้าไปอยู่ลี ในที่ทำงานหรือเจ้าไปโรงพยาบาลแต่ข้าวปีนั้น ให้พลันมาแม่ ถึงเวลาให้เจ้าเต่ายาไปยาวมือนี้วันนี้ให้เต่ามา ว่ามาเยอะขวัญเอ้ย หรือจะไปทั้งบุญทำบุญทั้งวันสาลาพันท่องเที่ยวเที่ยวเล่นแม่นบ่มา ขวัญจะไปเที่ยวเล่นทางใดก็ให้เต่าไปเล่นสาวฟังบุญบุญอยู่ส่งมาเที่ยวพาลาไกลไกลในเมืองไทยหรือเมืองนอกบอกมาสามือนี้วันนี้ให้เต่ามา ว่ามาเยอะขวัญเอ้ย ให้เจ้ามาเตรียมตัวบวชมาผนวดเป็นทรงมาดำรงพระพุทธศาสนา มาศึกษาตำราไตรปิฎกให้เจ้าหูอย่าได้มีหัวปูปัญญาตามมาคาไตรสิกขาเลิศแล้ว ให้เพิดแผ้วในธรรมให้น้อมนำปฏิบัติศีลสมาธิปัญญาเจริญภาวนา ทุกคำเศร้าให้เจ้า เขาเดินตามรอยพระพุทธเจ้าให้นาคเจ้ามีเดชาให้ชนะฝูงมาร ธรรมบันดาลพันถีขอให้หีบเสนีสังฆาติฟุ้งหายเดชะใหญ่ฟุ้งเข็นอย่าได้เป็นอันตรายสั่งจักสิ่งทุกหายยิ่งเทียมตนใจกังวลเดือดร้อนสับปะคอคอนให้เสียอัญชาในวันนี้ ให้เจ้ามีบารมีในทางธรรมให้เจ้าคำพระพุทธศาสนาขอองค์เทพเทวานาคานาคีแม่นางธรณี พญาเวสสุวรรณคนท่านและนาคราชจงลีลาเสด็จลงมาให้พรลูกหลาน ที่กำลังบายสีสู่ขวัญในมือนี้ ให้อยู่ดีมีชัย ให้อยู่ดี มีชัยให้มีใจใสศรัทธาอยู่บ่แล้วให้เป็นดังดวงแก้วพุทธคุณบุญพลาอานิสงส์ ให้ส่งมาในวันนี้ ว่ามาเยอะขวัญเอ้ ย ให้เจ้าจำเอาไว้ ปณิธานในตั้งต่อ บวชเก้ามื้อนั้นแล้วก็ขอให้ได้ทรงผล เกิดกุศลมากล้น คนคนในคำฟัง พระนิพพานเป็นที่ตั้งสมเจ้าปรารถนา ให้ได้ก่อใช้ผามารดาเอ้ยพ่อและแม่ ขอโมทนานำแท้แท้สาแล้ว ควรสู่ คนอเนกเตโช ชัยตุภาวังชัยมังคลัง สุขัง พลัง เทิน ครับก็ประมาณนี้นะครับ เป็น บทสูตรขวัญ บทสูตรขวัญนาค ในยุคใหม่สมัยใหม่ นะครับเพิ่มเติมเนื้อหาที่คิดว่ามีความสอดคล้องกับชีวิต ของคนสมัยนี้ นะครับ ก็ฝากไว้ให้พี่น้องได้ พิจารณาเบิ่งจะคิดว่า บทนี้เขาท้าอยู่ <laughs> สมควรที่เอาไปสู่ไปสูตรไปท่องไปจำ เพื่อสิได้เอาไปใส่ในงานที่คิดว่าเหมาะสม นะครับในบริบท กับบ่สั้นบ่ยาวปานใดนะครับพอดีพอดีก็ฝากไว้ฝากกดไลค์กดติดตาม นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ